ฟังก็พี่
หนูพันศิลป์มาขานอน สิบนิ้วเยินขอวิงวอนศรัทธาท่านขอวานทรง เชียร์ให้แน่ยลาวงขอยืนยงอยู่ใส่ไม่ตีท่านท่านผู้ชม คอยหอมคือจังอม ย้ำลมผ่านให้พันไก่ฝากน้ำใจพอศรัทธาจงว่าแขนออม ขอยินยอมติดตามใส่เป็นทาสรักในดวงใจฉันวานใส่คนขอนแก่น ขอนอนรับแฟนแฟน จากต่างแดนทั่วด่านสถานกวงทั่วสยาม เคยได้กินข้าวน้ำศรัทธาอุ่นบุญคุณหลายเขตหนองคายหรือดอนบอนเมืองสกลเกย เลยอุบลคนยองศรีสะเกษติดตามมองสุรินทร์จองใจจดจอม บุรีรัมย์น้ำเข้าหอมายืนล้อทรงไอบ่ไล่ลางดอกห่างบ่ลืม ปิติใจดีอิ่มปลื้มซึมซาบทั่วบ่มัวมองมโนป่องขมาแฟนทั่วทินแดนที่ฟังเรื่อง ลืม
ซ้ำนี่เหรอเดี๋ยวลองตัด
<laughs>